สวัสดีค่ะ เจอกันที่ชัยนาทนะคะ ทุกคนให้ตาจะไปไหนคะวันนี้ โอเค จะเล่นลิเกไหมเนี่ย อ๋อ จะไปดูเฉยๆ เออ แต่อาจจะบ่ได้เบิ่งหอลิเกค่ะ ไปวันซ้อม ไปวันซ้อมป้าแจ๋วก็ไปนะคะ ไปสองข้าง
ครับ
อ่า แต่ว่าลุงเทนเฮ็ดขั้วก็เลยจะบ่ได้ไป อืม
ก็น่าจะประมาณไม่เกินสองชั่วโมงครับน่าจะถึง
ค่ะ
ก็ไปกินถือว่าไปกินข้าวชัยนาทไปบ้านฉัน
ได้ไปกินข้าวแรงชัยนาทแล้วก็เจ้ากันสินอนขึ้นนึงนะคะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวก็พรุ่งนี้พาเด็กๆกลับ เพราะว่าวันอาทิตย์ก็ต้องกลับมานอนที่นี่ แต่ว่าคุณแม่มีลิเกต่ออ่าเด็กๆก็ต้องกลับมาเพื่อที่จะไปโรงเรียนวันจันทร์นะคะ เอ้าโอเคไปกันเลยไหมครับ อ่า let's go เย้ท่านอนคนหล่อครับ อันนี้ท่านอนประจำตัวเขาเลยนะ <laughs> มาหน่อยเอ้ยคำแพงยีแม่อืม
หลังจากซื้อของเสร็จเราก็มาทานข้าวต่อนะคะ
ได้อะไรกินครับ
ข้าวดอกไส้มากินข้าว เป็นไงบ้างไปโรงเรียน ได้เพื่อนเยอะหรือยัง
เยอะแล้วครับ
<laughs> มีเพื่อนกี่คนละ
เยอะ
เพื่อนที่สนิทสนิทกลุ่มหนูมีกี่คนละ
มีหกเจ็ดคน
หกเจ็ดคน เอาไปเตะบอลนั้นไปกับใครอ่ะ
ไปกับเพื่อนครับ เพื่อนมารับที่บ้าน
ไปเตะแบบไหนอ่ะไปสโมสรหรือว่าไปอะไร
เตะแบบ เตะแบบเดินสาย
อ๋อแบบเดินสาย ชนะไหม
ไม่ครับ
<laughs> แพ้เหรอ แล้วหนูได้เข้าชมรมหรือยัง อยู่โรงเรียนอะ
ก็
จะไปเรียนจะไปเล่นสโมสรเพิ่มไหมล่ะ
มันมีแข่งอยู่เลยอันเดียวกันนั่นแข่งของ
ฮะ
กพม
อ๋อแข่ง แข่งกับโรงเรียนเธอนั่นบอก
หลายอยู่ มันเป็นเครือข่ายไงแม่
อ๋อมัธยมแข่งกันโรงเรียนมัธยมแข่งกันแข่งวันไหนอะลูก
เดือน
ฮะ
เดือน
ไม่แน่ใจครับ
สิงหา ปีกายแข่งสิงหา น้ำเป็นตะช่วงเลยแก้แค้นมาสั่น
แล้วหนูได้ทีมเป็นทีมโรงเรียนไหม ตัวสำรอง
อะไรนะ
หนูได้เป็นตัวจริงหรือตัวสำรองทีมโรงเรียน
อืมยังไม่ได้ไป
อ๋อยังไม่ได้เข้าซ้อมเลยใช่ไหม อันนี้ไปเดินสายก่อน
แค่ไปซ้อมกับที่โรงเรียนเฉยๆ
อ๋อ ยังคิดถึงบ้านอยู่ไหม <laughs> มานานแล้วยังคิดถึงอยู่เหรอ คิดถึงบ้านเลยคิดถึงสาว
คิดถึงยาย
<laughs> คิดถึงคิดถึงยายเหรอ ยายโทรมาบ่อยไหม ทุกวันเหรอ ยายก็คิดถึงเลยอะเพราะว่ายายเลี้ยงหนูมาไง อย่างมาอยู่นี่ยายก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็มีเพื่อนแล้วก็จะชินละมั้ง ยายถามไหมทำไมแม่กับพ่อถึงเลิกกัน คุณไม้กินอะไรคะ เจอกันเลยสองโรงเรียนแข่งกันนี้เธอก็เตะบอลแข่งกันนะวะ
เป็นบ้า
เธอหลังสั่น
เข้าไปตีวอลเล่
อ๋อเหรอ เอาเป็นเธอแข่งเธอเป็นริมบอลลีกที่เราอยู่ ผมมอบปลายประวัน เป็นตัวจริงหรือตัวสำรอง
เอา
ไงคือจะได้ยินข่าวมาเป็นคุยเพื่อนเล่นยังก็
นี่ เล่นบอลจ้าเขาเล่นว่าเป็นเขาบ่เคย
ลิเบโรป่ะ
บอลเร็ว
อ๋อบอลเล่
เขาบ่เคยตี
ตีได้อยู่วัน
ก็ยังงงตำแหน่งอยู่
ไหลหลังไง สูงกว่ามูติคู่ขึ้นมาเลย
ซ้ำกันเบิด
บูจำกันหมดจะแสดงว่าชื่อหนีไม่ใช่ผู้สูงสูง
โรงเรียนเรื่องกับสูง
บอลกระเทย มันเลยพิจารกระเทยตี
ยิงแท้ ยิงแท้ยิ้มให้เป็นยิงแท้แล้วยิ้ม
เล่นไปรถลูก ถ้าน้อยจบแล้วก็คุยตะวาวคุยตะสาววันเห็นบอลเดี๋ยววางค่ะ
เออ ไหนนะ งอมาอีกละ
สาวสาวที่เริงสวยกว่าสาวทางโน้นไหม
สวยกว่าครับ
เนื้อ
สวยกว่า
ถือยิงใส่ซะเนาะ
เดี๋ยวแฟนโกรธนะ
เออ
ยังคุยกันไหมอ่ะ เอาเลิกแล้วเหรอ เอา ทำไมเลิกอ่ะ
เพราะว่าอยู่ไกลกัน
อะไรนะ
เพราะว่าอยู่ไกลกัน
อ๋ออยู่ไกลกันเขาก็เลยไม่คุยเหรอ
ผมผมไม่คุยเอง
อย่างไรก็เป็นเรื่องราวดีๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต
เออวัยรุ่นก็แบบนี้แหละลูก อย่าเพิ่งไปจริงจังกับอะไรมากเรียนไปก่อนเนาะ เลือดพอแรงนะเราอะ
วันชิวๆพาลูกมาเรียกมาซื้อของมากินข้าว
โตเป็นหนุ่มแล้ว แต่ว่าเกี้ยงออกเลยเด้
เป็นบ้าวเหรอยังวะ
เกี้ยงออกกลัวมากใหม่ๆขาวออก เป็นหนุ่มแล้วเสื้อผ้าพอไหมอ่ะ ซื้ออีกไหมเสื้อผ้า ถ้าจะเอาค่อยโทรบอกแม่นะ พาไปซื้ออีก
บายบาย
สวัสดีครับ แม่ไม่แม่ไม่ได้ลงนะ
ส่งลูกชายไปน้องซื้อของใส่ของเอ่ย
ออกมั่วเลยเด้อพอ
มึงมามึงมาหน่อยมาหน่อย อันนี้นี่แล้ว
เราแนวมาตันมันแสดงว่ามันหมดออก
เพิ่นเอากอไว้มันอยากออก
เอาล่ะสิเลื่อนได้บ่ประตูมัน
เรียนได้
มาหน่อยออกบ่
ปูกะหลาน
มนออกว่ะ ออกมาเพิ่นไปใส่เพิ่นก็สิบ่อยู่นี่ว่ะ หมามาให้ตอมน้อยเพิ่นอยากได้หมาน้อย เลยเอามาให้พ่อแม่เลยค่ะ มาเฝ้าบ้านนะสันไม่ให้ลูกเลี้ยงเป็นหมู่ลูก
บ้านเราจ้า
กลับบ้านกันจ้า ครับ มาส่งลูกชายลูกชายเสร็จแล้วกลับบ้านกันพี่น้องขากลับบ้านกันนะจ๊ะ เธอเห็นเราบอกคอควาย เธอเธอมาอยู่ในมือนั่น
อือ อ๋อที่อยู่บ้านหลังนั้นน่ะใช่ไหมเห็นแล้ว
เออเดี๋ยวจะพายมาร์คไปดู นี่คอควายเพิ่นอยู่นี่
ให้มองมัน
อ่าไปซื้อของแล้วเรียบร้อยแล้วก็มาส่งลูกชายแต่ว่าก็เลยบ่ได้ลงเพราะว่าลงไปแล้วพี่น้องรอบแรก ก็เลยจะกลับเลยนะคะเพราะว่า ไปทำธุระต่อนะจ๊ะ อัน
เหยียบจักรยานก็จองด้วยจะอยู่
เอฟซีว่าคือบ่เห็นตมหน่อยเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปใส่บ่นี่พี่น้องเพิ่นไปธุระ เรื่องงัวเรื่องควายเพิ่นนี่แหละนี่เด้คอกควายเพิ่นมา
อืมอันนี้เหี้ยไหมวะ
เฮียนพี่น้องเพิ่น คอกควายเพิ่นเอามาไว้นี่
ฉันทราบว่าหนูดี
โอ้ที่เขามาจอดอันเบิ่งมาละมืออันนี้นะ
นั่นดิ อันดีนอนอยู่นั่น ดูดิ แสนทรัพย์
ให้หนาฉันร้อนเนี่ยเลย
ใช้ลูกมัน
นั่นเดนอนอยู่นั่น
โอ้นั่นน่ะ
เห็นอยู่นั่น
เออ ดูปากมันตี
<laughs> เป็นยังไงมาอยู่พี่
คือนางเฮ็ดใส่หมอยเนี่ย
เขาบอกไปเลยอยู่ ก็ไปมาหาสู่กันได้ปกติพี่น้องกะ บ่ได้ผิดใจบ่ได้ทะเลาะบ่ได้หยังกันก็ เราไม่ได้ อคติไม่ได้อะไรเนาะเราก็ไปมาหาสู่กันได้ปกติ นี่ดีมาก โอเคนะคะเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันนะคะ